สวัสดีค่ะ สวัสดีนะพี่น้อง สวัสดีพี่น้องเออวันนี้นาดามาทำไอ้นี่นานเลยไม่ได้มา พอดีซื้อพัด ซื้อเส้นหมี่มามันเป็นเส้นหมี่โคราช มีโคราชนะเขาเขียนว่า ไม่รู้มีโคราชไหมแต่ว่ามัน เดี๋ยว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  ก็ไม่ได้เขียนอะไรว่ามีโคราชแต่ว่ามันผัดเผ็ดมีโคราชแล้วนะเราว่ามีนาไม่นี่ นะ เราอ้างไปเองไหมอ่ะ ใช่ไหมทุกคน โอเคโอเคเรามาดูวิธีทำกันว่าว่าก็ทำแบบนี้ เนี่ยเนี่ย วิธีปรุง วิธีปรุงก็บอกว่า นำน้ำผัดสำเร็จรูปตั้งกระทะร้อนใส่เนื้อสัตว์เนื้อสัตว์หมายถึงเนื้ออะไรก็ได้ หมูเห็ดเป็ดไก่ก็ตามใจคุณ แล้วก็พอผัดเสร็จพอว่า เนื้อสุกนะสุกประมาณเนี้ยสุกมาถ้าเป็นหมูไก่เดี๋ยวมันเหนียวแล้วถึงก็ใส่น้ำหนึ่ง แก้วครึ่งหนึ่งแก้วแล้วก็อีกครึ่งหนึ่งใส่ลงไป สำหรับเส้นที่มีเนี่ยนะสี่ร้อยห้าสิบ หมอโลเขาเด็กเขาเขียนไว้แล้วถึงกาเส้นเนี่ยไม่ต้องแช่น้ำ ไม่ต้องแช่น้ำพอน้ำเดือดใส่เส้นหมี่ได้เลย นะพอน้ำเดือดใส่เส้นหมี่ได้เลย ซ้ำผัดคลุกไอ้เคล้ากันผัดคลุก เคล้าพอน้ำแห้งเติมผักตามชอบใส่ผักอะไรก็ได้แล้วแต่คุณชอบ แต่ว่าน้าดาไม่ใส่ ของน้าดามี น้าดาโลกนอกลู่นอกทางนิดนึงมีหอมแดงด้วย น้าดาลองครั้งแรกนะมานอกลู่นอกทางตามไม่ทำตามเขา จะให้ผัดหมี่ที่อร่อยเส้นเหนียวนุ่มถูกหลักอนามัยโอเค เดี๋ยวเรามาทำกันดีกว่านะคะทุกคน นาดาใส่น้ำมันไม่มากนะเมื่อกี้น้ำมันนิดเดียวแล้วก็หอมแดงนี่ เดี๋ยวใส่น้ำรัดใส่น้ำนี่ได้เลยบอกแก๊สนิดนึง ใส่น้ำที่ว่าก็ทำสำเร็จมาแล้วอะ อ่าใส่ลงไป น้ำพอลงไปก็จะจะได้กลิ่น กลิ่นกลิ่นส้มก้ามันพี่น้อง กินหมากก้ามัน จะได้กินมะขาม เสร็จแล้วของเรา เราก็ผัดไปเรื่อยๆเดี๋ยวเราใส่เอาเนื้อสัตว์มาใส่ ของเรามีกุ้งนะจ๊ะเราเตรียมกุ้งไว้ใส่ลงไป ใส่กุ้ง ใส่กุ้งแล้วเราเตรียมแก้วพี่น้อง ไม่รู้ว่าแก้วประมาณไหนแต่ว่าน้าดาใช้ประมาณนี้ นะ มองเห็นกันไหม ใส่น้ำนะ หนึ่งแก้ว แล้วก็ครึ่ง อ่าหนึ่งแก้วครึ่งอ่ะ ลงไป โอ้ย น้าดาขอตักกุ้งขึ้นก่อน ก็ใส่ทีหลังอีกกุ้ง วิธีทำไม่ให้กุ้งเหลือเล็ก น้ำโอเค รอให้น้ำเดือดเดี๋ยวน้ำเดือดก่อนแล้วมาใส่เส้นกัน น้ำเดือดแล้วพี่น้อง ชิมนิดนะ ชิมเลยที่ อืม อร่อย แต่ว่าถ้าว่าชิมแล้วใครขาดอะไรยังสามารถใส่รสชาติลงไปได้เลยตอนนี้ นาดาคิดว่านาดาก็เติมน้ำส้มสายชูสักนิดเต็ดมะขามนิดหนึ่งอ่ะ แล้วตึง ซอส ซอสเห็ดหอมหรือว่าน้ำมันไอ้นี่ไอ้นี่ก็ได้ ไอ้ได้อะซีอิ๊วขาวเออใช่ซีอิ๊วขาว ได้แล้วเดือดแล้วนั่นน่ะ เดือดแล้วเส้นลง อ่ะเส้นลงไป โอ้น้ำเยอะไปไหมเนี่ยแก้วครึ่ง แต่ว่าตามมาตรฐานก็นะพี่น้อง เราใส่หัวหอมหนักเนียนเลย มันจะได้หอมๆนะ คิดไปเองไม่ไม่รู้ เดี๋ยวมาเล่กัน พัดไปเรื่อยๆไอเส้นดูดน้ำนี่ไอ้มดนะไอ้น้ำแห้งๆเดี๋ยวมาดูกันไหม เริ่มเลยพี่น้องเอ้ยเริ่มหมดหมดละ เริ่มเลย แต่ไม่รู้ว่าเหมือนกับว่าน้ำมันตีหมาก รอรอรอ อืม ได้เร็วได้แล้ว ได้เลยพี่น้องน้ำเดือแม่งเนี่ย บาวิทหนึ่งบอกแก๊สดิ เพื่อที่ว่าจะได้เอากุ้งมาใช้อ่ากุ้งเรากลับมา เอาเปิดแก๊ส เปิดแก๊สเราก็พัดไปเรื่อยๆ ใช้แก่รสสักนิด เพื่อความงาม อืม ก็พัดจนถึงไหนเนี่ย น่าจะให้แห้งวันนี้ไม่พี่น้อง ชิมว่าน่าชิมนะ ชิมว่าเลย ลองชิมเลยที่ อร่อยไหม ชิมเลยนะ อืม อื้อหือ รสจัดเข้มข้นพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเติมซอสกับน้ำส้มสายชูไปนิดนึง มันแต่ร้อยโอเคอยู่ โอเคโอเคโอเค อ๋อหนึ่งนะซื้อมาห้าสิบบาท จากโลตัสเมื่อเช้าเห็นถึงว่าอยากกินมีโคราชวันก่อนเพื่อนก็พัดได้กินยังไม่ถึงใจ ยังไม่ถึงใจ อีชานผัด เทรนการไม่แหละ ถ้าผัดไทยถึงได้ถึงกันแต่ว่าผัดหมี่นี่ไม่เคยผัดเลยครั้งแรกพี่น้อง น่าจะพอนะ เขาเอาบ่แจ๊ะๆแบบนี้ไหมอ่ะ ยับมัวเลยนี่ <laughs> อ้อมเฮ้ยอ้อม อ้อมไม่ถึงอ้อมมันพี่น้องอ้อมอ้อมแต่ว่าใช้แบบมันเยอะเกินนะ พอว่าเลยพอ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 มาเดี๋ยวเรามากินกันชิมกันเลย เสร็จแล้วชิมพี่น้อง หัวลานนอกครู ไปใส่ซอสกับน้ำส้มเพิ่ม ยับเปรี้ยว นี่ ใส่พริกอีกหนึ่ง โอ้ my god มะนาวลืมไปว่าเวลาผัดก็ต้องใช้มะนาวใช้น้ำส้มเผื่อเผื่อเลย ยับเปรี้ยว อ่ะ อย่างนี้บีบเลยเพราะว่านาดาชอบกินเปรี้ยว มา จิ้มเลยที่มันปั่นปลือ อะไรอื่นไม่รู้เส้นการไม่แหละ อืม นั่น การไม่แหละเส้น เอาพริกไหมพริกไหม โอ้ยร้อน ร้อนพี่น้อง ร้อนตั้งแดดร้อนตั้ง ผัดหมี่ อืม อร่อย อืม อร่อย อร่อยอร่อย อืม อร่อยนี่ว่า อืมอืม อืม อร่อยพี่น้องเออ พอบีบน้ำนาวลงไปอร่อย อืม อืม อร่อยดี วายให้ได้จับลองทำแล้ว แปลกๆไม่เหมือนใคร อืม อร่อยจริงอ่ะ ยัดไว้บนครึ่งนึง <laughs> แบ่งกันคนละครึ่ง อืม เจอหมอเจ้า ไปบ้าง วันหลังนี้มาแรงเรื่อง เด็กอยู่กาวซุ่มดินานุ ไว้อะแนวไม่ไม่ทำดิ อืม ไอ้บ้านไปน้อง อืม ไม่อยากก็ให้การโฆษณาได้นะ เอามาลองทำเลย ให้ปลื้อแต่ว่า ก็ก็รอดยัง บ๊ายบายไปก่อนนะครับพี่น้องขอบคุณค่ะ